ม่านม้วนหรือ Roller Blind เป็นสไตล์ที่เรียบง่ายนะคะ สวยงามทันสมัย ลักษณะจะเป็นลักษณะผืนใหญ่นะคะ ก็เวลาเก็บมันก็จะม้วนเก็บได้ง่ายด้วยนะคะ ม่านม้วนน่ะคุณสมบัติก็จะแบบ ทำความสะอาดง่ายไม่เก็บฝุ่นนะคะ จะมีอุปกรณ์ก็ระบบเชือกดึงเนาะแล้วก็เลือกสีเลือกก็เลือกความต้องการได้นะคะ คุณสมบัติเมื่อกี้ที่บอกไปแล้วว่าเราติดตั้งง่ายไม่เก็บฝุ่นแล้วก็อยู่ในพื้นที่จำกัด นะคะ ไม่ต้องมีความหนามากก็ได้นะคะ เหมาะกับห้องทำงานรับแขก ออฟฟิศสำนักงานทั่วๆไปได้เลยนะคะ หรือจะเป็นพวกร้านค้า ม่านม้วนหรือ Roller Blind เนี่ยก็มีรูปแบบที่หลากหลายทันสมัยทั้งสีนะคะ แล้วก็การติดตั้งก็ดูเรียบร้อยสวยงาม จะเป็นพวกงานสไตล์ modern นะคะ แล้วก็มีความทันสมัยมาก ก็เป็นที่นิยมนะคะกับความเรียบง่ายสบายๆค่ะ
ถัดมาเราจะมาดูตัวอย่างจริงนะคะ ตัวอย่างจริง ของ roller นะคะ ตัวอย่างจริงของ roller หรือเราเรียกว่า blind curtain นะคะ blind curtain อันนี้นะคะ ตัวอย่างที่ได้มาจะมีประมาณ 3 ชิ้นเนาะ ที่ได้ตัวอย่างมาขอบคุณบริษัทที่ส่งมาให้ อันนี้ชิ้นตัวอย่างนี้ก็นานแล้วนะคะ พยายามเก็บรักษาไว้อย่างดี จากที่ได้เห็นตัว ช่วงแรกนะคะที่ roller นะคะ หรือ blind curtain เนี่ยทำเอาไว้ติดตั้งแบบไหนทำยังไง ก็คือสรุปว่าส่วนใหญ่นะคะ คนที่ต้องการความเรียบ เกลี้ยงสะอาดไม่เก็บฝุ่นนะคะ มีความ เรียบง่ายดูแลง่ายนะคะ เหมือนตัวอย่างของ แบรนด์ที่ส่งมาให้เหมือนกันนะคะ ภาพก็จะเป็นแบบความเรียบง่าย สามารถใช้ได้กับบ้านนะคะ สำนักงาน ห้องนอนห้องพักโรงแรม หรืออะไรก็ตามที่เราต้องการความเรียบง่ายเนาะ ต้องการความเรียบง่ายแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองดูว่า ไอ้แต่ละอย่างแต่ละชิ้นที่เราได้มาเนี่ยจะดูยังไงหรืออ่านสเปคยังไง เพื่อจะได้นำไปใช้ให้ถูกนะคะ ตรงตามความต้องการนะคะ เป็นออฟฟิศต้องการแสงประมาณไหนที่อนุญาตให้แสงเข้า หรือห้องนอนนะคะ ห้องนอนชอบที่จะ ไม่ให้แสงผ่านเลยนะคะ ต้องเลือกแบบไหนดูยังไงนะคะ เพราะในรายละเอียดแต่ละชิ้นแบบนี้ค่ะ เขาก็จะมีบอกในคุณสมบัติ แล้วก็มีบอกถึงวัสดุที่ประกอบ กัน UV ได้ประมาณไหนนะคะเดี๋ยวดูตัวอย่างตัวนี้ก็ได้นะคะ ตัวอย่างตรงนี้จะค่อนข้างเยอะ อันนี้ดูชิ้นใหญ่ก่อน อันนี้นะคะ ตัวอย่างที่ได้มาเขาจะเรียงหน้าประมาณว่าด้านหลังสุดนะคะ ด้านหลังสุดคือชิ้นข้างหลังสุดเนี่ยค่ะ เป็นชิ้นที่มีความหนามาก อันเนี้ยไม่อนุญาตให้แสงผ่านเลย กัน UV ได้ 100% นะคะ แล้วก็มาดูช่วงข้างหน้านะคะ ช่วงข้างหน้าเป็นโทนสีเทาประมาณหนึ่งนะคะ แล้วก็สีขาว สี แมทริก นะคะ แล้วก็สีแบบเรียบเนาะ สีเรียบ อาจจะเป็นสีเรียบที่มี texture ค่อนข้างหยาบหน่อยก็มีนะคะ ก็เป็นประมาณนี้ กับสีเรียบที่มี texture ละเอียดนะคะ อันนี้เราจะชอบ อย่างลักษณะของอันนี้นะคะ ถ้าสังเกต อันนี้จะอนุญาตให้แสงผ่านได้ที่ประมาณ 5% นะคะ 3-5% โดยประมาณละกันนะคะ จะเห็นข้างหลังได้บ้างนะคะ เห็นเงาเงาเห็นไหมคะ จะเห็นเงาเงาบ้างนะคะ คือเราอยากให้แสงเข้ามาได้ในระหว่างที่เราปิด roller นะคะ ระหว่างที่เราปิด roller ก็ได้ เราก็จะรู้ว่าลักษณะแสงจะประมาณไหน เวลาถ้าเราต้องการชิ้นใหญ่หรือตัวอย่างจริงก็อาจจะต้องขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ อย่างเงี้ย อย่างบางทีเราต้องการให้แสงเข้ามาได้บ้างนะคะ ไม่ใช่ว่าให้มันทึบเลยสำหรับห้องที่เหมาะสมกับการมองวิวชมวิวอย่างตัวอย่างอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็อนุญาตให้แสงผ่านได้ประมาณ 3-5% นะคะ เราจะเห็นข้างหลัง ในเฉดสีเราก็เลือกได้ว่าเราจะเอาเป็นเฉดประมาณไหน หรือต้องการ texture ที่มีความหยาบหรือละเอียดมากขึ้นนะคะ ตัวอย่างถัดมาของบริษัทนี้นะคะ อันนี้จะมีความชัดเจนในเรื่องของให้มาชิ้นเล็กนะคะ แต่ชิ้นเล็กก็โอเคแล้ว เวลาขอชิ้นใหญ่ก็ขออีกรอบหนึ่งเนาะ อันนี้ใช้มานานค่ะ ไม่ใช้แบบโอเคเลย <laughs> อันนี้จะดีหน่อยตรงที่ว่าเขาจะมีรายละเอียดแต่ละชุดๆในเล่มเนี่ยค่ะ แต่ละชุดว่าชุดถัดมาเรื่อยๆ หรือซีรีส์ถัดไปเรื่อยๆเนี่ย คุณสมบัติจะเป็นยังไง อย่างชุดแรกหน้าแรกเนี่ย อันนี้คือจะบอกหน้ากว้างนะคะ บอกหน้ากว้างแล้วก็การอนุญาตให้แสงผ่านได้ แล้วก็กัน UV ได้ขนาดไหน อันนี้ดูใกล้ๆนะคะ ก็จะบอกรายละเอียดทั้งหมดเลย คุณสมบัติทุกอย่างนะคะ ฉะนั้นข้อมูลพวกนี้สำคัญนะคะ บางที่ก็จะเหมาะกับพวกเรื่องของบางทีทนไฟไหมนะคะ เดี๋ยวนี้มันต้องดูละเอียดขนาดนั้น เพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยรวมถึงสุขภาพ อันนี้อนุญาตให้แสงผ่านได้ 5% ลองดูดีว่าเหมือนอันชิ้นเมื่อกี้ไหมนะคะ เราจะสังเกตนี่ประมาณ 5% นะคะ ข้างหลังก็จะพอจะเห็นเงาขยับขยับ แล้วก็รหัสชอบสีนี้ก็จะระบุรหัสจากข้างหลังได้เลยเนาะ ถัดมานะคะ ในรุ่นถัดมา เขาก็จะไล่ให้แบบนี้นะคะ ไล่แบบนี้เลย ในรุ่นถัดมาก็จะเป็นชุดนี้ อันนี้ล่ะเป็นยังไงนะคะ เราก็ต้องมาอ่านรายละเอียดข้างหน้านะคะ ว่าหน้ากว้าง อันนี้หน้าแคบนะคะ หน้า 240 เซนติเมตร อันนี้อนุญาตให้แสงผ่านได้แค่เปอร์เซ็นต์เดียวนะ แล้วกัน UV ได้คือ 99% แปลว่ามันอาจจะต้องทึบกว่าอันเมื่อกี้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ค่อยดูกันนะคะ มีความหนากว่าค่ะ ตัวนี้จะมีความหนากว่า คือรู้สึกได้ค่ะว่ามันหนามาก แทบจะมองไม่เห็นเงาข้างหลังเลยนะคะ แล้วก็รูปแบบของลวดลายก็จะเป็นลักษณะแนวนอน ก็ได้อีกอารมณ์หนึ่งเนาะ เป็นแบบงานมูจิมูจิญี่ปุ่นไปนิดๆเลยนะคะ แล้วก็รหัสก็จะอยู่ข้างหลัง สนใจรุ่นนี้ก็ลองดูรหัส เหมือนมาขายของเนาะ มาขายม่าน มาขาย roller ค่ะ ท่านไหนสนใจไหมคะ <chuckles> อย่างเงี้ยค่ะ สีเทาๆ โอ้ น่ารัก น่ารัก อันนี้น่ารัก คือส่วนตัวเราก็มองว่าถ้าห้องอากงอาม่าผู้สูงอายุที่เขาแบบภูมิแพ้นะคะ หรือว่าเด็กๆที่เดี๋ยวนี้คนเป็นภูมิแพ้เยอะเนาะ เขาก็จริงๆมันเหมาะนะคะ ไม่ได้ใช้พวกม่านจีบ ม่านทึบ หรือว่าม่านโรมันบายอะไรพวกนี้ก็ใช้ตรงนี้หนูว่ามันโอเคนะ ส่วนตัวคือเรามองว่ามันสะดวกแล้วก็ง่ายต่อการทำความสะอาด แล้วก็ดูแลรักษาด้วยนะคะ ง่ายต่อการดูแลรักษาด้วยนะคะ บางทีหลังๆมันจะมีแบบเคลือบผิวนาโนนะคะ แล้วก็แบบไม่เก็บไรฝุ่นอะไรพวกนี้เยอะมาก ถัดมาอันนี้อนุญาตให้แสงผ่านได้ 8% เนี่ย แต่อันนี้ดี อันนี้เพราะว่าอันเนี้ยค่ะ โอ้ มีความแบบเป็นแบบรีสอร์ท texture แบบธรรมชาติเนี่ยค่ะ อันนี้ดู dark หน่อย เห็นไหมคะว่าพอ 8% เนี่ย พออนุญาตให้แสงผ่านได้ 8% น่ะ มองเห็นข้างหลังได้นิดหน่อย ใช่ไหม นี่ก็เลือกสีดำเลย โหดเหลือเกิน เอาเป็นแบบนี้แล้วกันเนาะ ออกจะแนวแบบธรรมชาติ เป็นคนรักธรรมชาติค่ะ เป็นคนรักธรรมชาติ นี่ค่ะ เห็นหน้าเราปะ ประมาณนี้ สวยเนาะ สีแบบ earth tone earth tone ไม่ชอบ ถ้า earth tone ไม่ชอบ ก็เป็นดูเป็น brown สักนิดหน่อยป่ะ earth กว่านี้ก็ brown earth กว่านี้ก็ไปดำเลยค่ะ ไม่ earth ละค่ะ เป็นดำไปเลยนะคะ อันนี้อนุญาตให้แสงผ่านได้เยอะนะ จริงๆ คนที่เหมาะกับห้องที่แบบพักผ่อนนะ 8% หน้ากว้างแต่หน้ากว้างจะ ราคานะคะ พูดถึงราคา เมื่อกี้เราไม่ได้พูดถึงราคากันเลย อันนี้เป็นราคาประมาณเมื่อสัก 8 ปีที่แล้วนะคะ 250 บาท เอ้ย ไม่ใช่ 250 บาท 2,900 บาท 250 บาทก็ ซื้อผ้าม่านง่ายๆมาติดกัน <laughs> อันนี้ 2,950 บาทนะคะ อ๋อไม่มีราคาโปรโมชั่นค่ะ อันนี้คือจาก 8 ปีที่แล้วนะคะ ได้ตัวอย่างมาเพื่อเอาไว้ศึกษานะคะ แล้วก็เป็นตัวอย่างนะคะ เผื่อใครสนใจนะคะ ลองไปดูตัวที่ให้แสงผ่านน้อยๆกันดีกว่า นี่เจอแล้วว่าหน้าตามันจะเป็นแบบไหนนะคะ แสงผ่านน้อยๆ เพราะคนที่ชอบตื่นสายหรืออารมณ์แบบต้องเป็นห้องมืดแบบอารมณ์ล้างฟิล์มอย่างนี้ไหม นี่ค่ะ อันนี้เขามีตัวอย่างข้างหน้าให้ดู เห็นไหมคะว่าด้านข้างเนี่ย โอ้ ปิดมาก็ข้างบนไม่เห็นเลยนะเนี่ย อันนี้อนุญาตให้แสงผ่าน 0% ก็แปลว่าไม่อนุญาตให้แสงผ่านเข้ามาเลยค่ะนะคะ กัน UV ได้ 100% หน้ากว้าง 250 ราคา 1,990 บาทต่อตารางเมตร เมื่อ 8 ปีที่แล้วนะคะ เคอะเชียว รู้สึกว่าเราใช้ได้จริงจังมากค่ะ ลองมาดูว่าแล้วมันทึบจริงๆไหมนะคะ นี่ค่ะ ตัวอย่าง มีหลายสีนะคะ มีหลายเฉด โอเค ไม่เห็นนะ แทบจะไม่เห็นมือขยับนิ้วขยับเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่ต้องการให้แสงเข้าเลย ไม่ต้องการให้เข้าห้องเลย นอนตื่นเที่ยงอย่างเงี้ยค่ะ หรือทำงาน บางคนทำงานกลางคืนเนาะ แล้วก็นอนตอนกลางวัน แล้วก็ชอบงานเรียบง่าย โมเดิร์น ดูแลง่ายนะคะ maintenance ไม่ต้องยากอะไรเลย ปัดฝุ่นนะคะ เช็ดกันน้ำได้ด้วยนะคะ ตัว roller ตัวเนี้ยกันน้ำได้ด้วยเนาะ ทีนี้ด้านอุปกรณ์นะคะ จริงวันนี้ไม่มีตัวอย่างอุปกรณ์ ทำไมเรียก roller ก็คือ roller คือตัวแกนกลมๆที่อยู่ข้างบนเนี่ยค่ะ ตัวอุปกรณ์ก็จะมีแค่ตัวแกนเป็นโลหมุนเพื่อใช้โซ่ดึงขึ้นลงเท่านั้นเองนะคะคำว่าหน้ากว้างที่บอกเมื่อกี้ค่ะ บางทีเราไม่ได้ใช้หน้ากว้างถึง 250 เซนติเมตร เขาจะแบ่งเป็นตอนๆแบบนี้ เพื่อตรงกับช่องหน้าต่างก็ได้ ฉะนั้นถ้าเวลาเราแบ่งตอน เราก็ต้องดูลักษณะของหน้าต่างเรา ไม่ใช่ว่าเราแบ่งตอนอันนึงเมตร อันนึงเมตร50หรือว่าอันนึงเมตร 1 เมตร แล้วที่เหลือ 50 เซน ถ้าหน้าต่างมันไม่ตรงหรือขอบของอลูมิเนียม วงกบมันไม่ตรงกับช่อง ของ ที่เราแบ่งก็จะไม่สวยเนาะ อันเนี้ยเห็นนะคะว่าเขาจะแบ่งชิ้นเล็ก ชิ้นใหญ่ แล้วก็ชิ้นเล็ก นะคะ แต่บางที่เขาก็จะแบ่งเป็น4ชิ้นก็ได้ แต่อันเนี้ยด้วยความที่ตรงกลางเป็นประตู ตรงกลางเป็นประตูนะคะ เขาจะได้ดึงชิ้นกลางชิ้นใหญ่เนี่ยขึ้นไปทีเดียว แล้วมันก็จะเข้าออกประตูได้สะดวกนะคะ แต่ถ้าเป็นกรณีการแบ่งช่อง อื่นๆนะคะ ก็จะแบ่งตามความเหมาะสม สมมติว่ามันถ้าหน้ากว้างมากๆถึง 250 ตามหน้ากว้างของตัว roller เนี่ย บางทีมันไม่สวย มันเหมือนผ้าผืนหนึ่งหรือมันเหมือนชิ้นผืนหนึ่งไปแปะ มันก็จะไม่ดูไม่สวยอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะแบ่งเป็นชิ้นเล็ก ไม่ได้ทำเป็นชิ้นใหญ่เท่ากับหน้ากว้างของมัน เมื่อกี้ก็ไม่อนุญาตให้แสงผ่าน อันนี้ก็เหมือนกัน ไม่อนุญาตให้แสงผ่านเลยค่ะ ค่อนข้างทึบเลยนะคะ มีตัวนี้ที่อยากจะนำเสนอนะคะ ขายไม่ได้ขายค่ะ แค่อยากแนะนำว่า มันไม่จำเป็นจะต้องใช้ผ้าม่านก็ได้นะ เนี่ยค่ะ มันใช้เป็น งานตัว roller ที่มี texture เยอะๆแบบนี้ก็ได้ ตัวนี้ ใครบอกว่า เอ้ย มันดูเรียบไปนะคะ เราก็มาใช้แบบนี้ โอ้ อันนี้ น่าจะอนุญาตให้แสงผ่านได้ประมาณ 10-20% เลยนะคะ ดู นะคะ เป็นเหมือนกระดาษสาเลยค่ะ นะคะ จะมีสีแบบทองน้ำตาลกับสีเงินเนาะ โอ้ อันนี้ก็ดูเป็น อ๋อ โอเค อู้ 2,700 บาทค่ะ 2,700 บาท โอเคประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าอันนี้เป็นตัวเลือกหนึ่งแทนงานผ้าม่านได้นะคะ ส่วนมากออฟฟิศ ก็เหมาะสม บางทีออฟฟิศใช้ตัวมู่ลี่ผ้าใบตั้ง พังบ้างแตกบ้างนะคะ แล้วก็ใบไม่ตั้งบ้าง ใบล้มบ้าง ใบนอนบ้าง ก็เปลี่ยนมาเป็นพวก roller พวกนี้ได้นะคะ มันก็จะ ค่อนข้าง เรียบแล้วก็ดูแลง่ายเหมือนกันนะคะ ก็วันนี้น่าจะได้ดูตัวอย่างกันพอสมควรแล้วนะ กับงานชุดแรกที่ได้เห็นนะคะ ก็ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะคะ